ปีในการกู้ไฟแนนซ์บางที่จะรับ 2007 ขึ้นไป 2008 ขึ้นไป 2006 ก็จะกู้ไม่ได้ แต่ราคาในการจำหน่าย ผมบอกได้เลยว่า บวกขึ้นอีกเกือบแสนนะครับ อย่างน้อยๆก็ 200,000 บวกขึ้นไปแน่นอนนะครับ แบรนด์อื่นหรือแบรนด์หลักในปีนี้รุ่นนี้ออปชั่นเท่านี้นะครับ 200,000 บวก ถ้าจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ต้องจ่ายมากกว่า แต่การดูแลรักษา ก็ใกล้เคียงกันนะครับ แบรนด์หลักอาจจะอะไรถูกกว่า แต่ว่าพออายุมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหน แบรนด์ยี่ห้ออะไร
Audio Jungle.
สวัสดีครับ พบกับผมสมบัติวันนี้อยู่ที่ KRsmartCar สาขาราชบุรี วันนี้เราจะพามารีวิวหรือแนะนำ รถกระบะแคป เครื่องยนต์ดีเซลที่ล็อกราคาที่ 100,000 กว่าบาท แต่ 100,000 กว่าบาทในที่นี้ก็คือส่วนใหญ่ในหลาย ๆ แบรนด์ จัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้ว เพราะว่าโดยราคากลางโดยปีของรถ 100,000 กว่าบาท ปีมันก็จะลึกลงไปถอยลงไป แต่เป็น Ford ตัวนี้ยังได้ปี 2549 หรือว่า 2006 นั่นเอง คศ และก็ไปจดกันในปี 2007 โดยที่ได้เปรียบในบางไฟแนนซ์ก็ยังให้เป็นปีพศจด เป็นการประเมินในการกู้ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันตัวนี้ Ford Ranger เป็นเครื่องยนต์ระบบใหม่ด้วยนะครับ Common Rail 2,500 ซีซี ก็ เป็นแคปธรรมดารุ่น standard เลยนะครับ คือเริ่มต้นของแคปเลย ออปชั่นที่จะได้มาก็ คือได้ความสะดวกสบายมาอย่างเดียวคือพวงมาลัยที่เป็น power กระจกจะไม่มีไฟฟ้าควบคุม ไม่มีไฟเลี้ยวอยู่ปลายกระจกนะมาอยู่ตรง แก้มหรือบางคนสำหรับรถตัวเริ่มต้นหรือตัว low ของหลาย ๆ รุ่นไม่ว่าเก๋งหรือกระบะ นะครับ ตัวเริ่มต้นก็จะไปไฟเลี้ยวจะไปอยู่ที่บังโคลนหรือแก้ม มือเปิดนะครับ ก็จะเป็นสีดำสีดำสิ่งที่ได้มาก็คือเป็นพวงมาลัย power นั่นเอง ก็ช่วยผ่อนแรงกุญแจไม่มีรีโมท กุญแจปกตินะครับ ปั๊มดอกขันได้ก็สตาร์ทได้พวง กระจกนี่คือเป็นแบบมือหมุนนะครับ หรือมือควง ระบบล็อกก็ล็อกด้วยมือ เกียร์ manual ธรรมดา 5 speed แต่ว่าในราคาแสนกว่าบาทหรือว่า ในรุ่นของ 2006 นี่ ก็มี Ford ที่เปิด cab ได้ กับ Mazda นะครับ ตัวแบรนด์อื่นก็มาเปิดกันในหลังจากนี้นะครับ Ford ก็คือจะได้ตัวที่เปิด cab ก่อน วีโก้นี่โตต้าเปิดใน 08 นะครับ isuzu ก็เปิดใน 11 ไปปลายหรือ 12 ที่เป็น All New ตัวนี้เป็นสีทอง 2,500 ซีซีด้านท้าย เดิมเจ้าของก็รักในหลงไหลในเสียงเพลง แต่ ก็ถูกดึงออกไปนะครับในระบบ เครื่องเสียงก็ยังเหลือโครงสร้างเราก็นำเบาะมาวางนะครับ นั่งใช้งานได้ปกตินะครับถ้ารื้อก็นะครับหาอะไรอีกหลายจุดนะครับอันนี้คือเราแจ้งเลยนะคือเราขายตามสภาพ แต่ว่าตัวถัง ก็ยังอยู่ในโครงสร้างหลักๆที่ยังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักๆชนแรงๆ คว่ำจมน้ำพลิกคว่ำ ตัดต่ออะไรประมาณนี้นะครับดัดดามคัสซีหรือคัสซีผุนี่ไม่มีแน่นอน ล้อ ก็ถือว่านิยมเลยนะครับในช่วงก่อนถึงมาปัจจุบันนี้ก็ยังนิยมกันอยู่นะครับก็บางคนก็จะเรียกลูกโม่หรือว่าหยดน้ำนั่นเองนะครับได้ยางแม็กซิสนะครับ700บาโว เป็นยาง AT ยางปี 2019 ดอกเต็มๆล้นๆเป็นแคปเปิดได้ด้วย รุ่น standard option ก็คือ คุยกันง่ายๆเลยก็คือ power อย่างเดียวที่มีให้มาอย่างอื่นเป็น standard กระบะหมด แต่สิ่งที่ น่าใช้หรือว่าน่ามองหาก็คือในเรื่องของราคาและ การจัดไฟแนนซ์นั่นเองคศ 2006 จด 2007 เดือนมิถุนายนด้วยนะครับก็ หลายๆไฟแนนซ์ก็ยกค่าปีพศให้ก็ยังกู้ได้อยู่ในปี 07 หรือบางไฟแนนซ์ก็จับปี 06 ราคาเปิดขายอยู่ที่ 179,000 บาท ก็เดี๋ยวเรามาวันนี้ก็มีส่วนลดให้นะครับถึงจะเป็นรถเล็กรถถูกราคาแสนกว่าบาทก็จะมีส่วนลดให้เหมือนกัน ก็ลดกันไปเลย 20,000 จำหน่ายอยู่ที่ 159,000 บาทนะครับเป็น 2.5 XL นะครับรุ่นถูกเลยรุ่นเริ่มต้นของรถแคป ไฟแนนซ์ยังมีจัดอยู่แต่ว่าก็ต้องสู้เงินดาวน์กันหน่อยนะครับระบบฟรีดาวน์0 บาทคันนี้ไม่สามารถทำได้ สตาร์ทเครื่องได้เลยไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับในยุคก่อน ก็เงินดาวน์ก็อยู่ที่ ค่อนข้างสูงหน่อยนะครับแต่ว่าเงินผ่อนนี่48 เดือนอยู่ที่ประมาณ 4,000 บาท เดี๋ยวเราให้ฟังเสียง เครื่องยนต์กัน 2,500 ซีซี Duratorq TDCI ของ Ford คอมมันเร็ว ซื้อเงินสด ไม่บวกแวต มาคุยกันนะครับราคามีส่วนลดให้เป็นเงินผ่อน เข้าไฟแนนซ์ได้เงินดาวน์ค่อนข้างสูงนิดนึงเพราะว่าเป็นรถปีเก่า แต่ว่าถ้าเรามีเงินก้อนนะครับ 159,000 บาทตัดสดเลยไม่เป็นภาระ แล้วนำเล่มไปฝากนะครับ เขาเรียกจำนำเล่มก็จะได้เงินกลับมาหมุนเวียนในธุรกิจก็ ผ่านแสนแน่นอนนะครับเงินกู้นี่คือแสนกว่าแน่นอนเพราะว่าไฟแนนซ์ที่ เราเช็คเข้าไปที่ยังปล่อยสินเชื่ออยู่ก็ได้อยู่ราวๆ 140,000 บาทเงินดาวก็อยู่ที่ประมาณ 29,000 บาทนะครับนะเพราะว่ามันเป็นรถปีค่อนข้างเก่าแต่รถประมาณนี้นะครับ 8-90% คุณลูกค้าที่มองหาก็ตัดสดกันไปเลยนะครับก็ตัดภาระในการผ่อน ต่อเดือนแต่ถ้าผ่อนก็ผ่อนได้4ปีนะครับ48 เดือนอยู่ที่เดือนละ 4,000 บาทเงินดาว 29,000 บาทก็ยังสามารถทำได้อยู่กับรถ Ford Ranger 2,500 cc Common Rail Open Cab พวงมาลัย Power รุ่น Standard หรือว่า XL นั่นเอง เครื่องยนต์ช่วงล่าง แชสซียังคงอยู่ในสภาพไม่ผุไม่กร่อน มีติดฟิล์มให้เรียบร้อยวิทยุดังแอร์เย็นแบตดีสตาร์ทติดง่าย ตัวถังก็ยังค่อนข้างบางนะครับสีเดิมไม่ต้องมองหาแล้วนะครับ2006หรือว่า2549ปีนี้65แล้วนะครับก็ ตก10 15 16 ปีแล้วนะครับก็ไปตามสภาพของตัวรถ แต่ว่ารถที่เรานำมาขายก็จะไม่มีเรื่องการ เสื่อมหนักๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ ที่เป็นการชาร์ปละลายปั้นขึ้นมาแชสซีผุถูกชนคดหรืออะไรอย่างนี้เราก็จะไม่นำรับมาขายอยู่แน่นอนอันนี้เป็นรถเทิร์นหน้าร้าน ตรวจสภาพแล้วปีกับรุ่น ยังคงใช้งานได้เรานำรับเข้ามา นำมาจำหน่ายต่อให้คุณลูกค้าที่นำไปใช้ไม่ผิดหวังในราคา 179,000 บาทส่วนลด 20,000 เหลือ 159,000 บาทกับ Ford XL Power Cab เปิดได้ สะดวกสบาย ใช้งานในสวนในไร่หรือว่าเดินทางปกติครับไปตลาดค้าขายได้ปกติ ก็สบายใจหมดห่วงปัญหาเรื่องการนะครับ รถหายหรือโจรกรรมเพราะว่าถูกมองข้ามไปแล้วกับตัวรถหรือรุ่นรถที่เป็นที่ต้องการของตลาด ก็สบายใจได้แต่ตัวรถยังคงพร้อมใช้งานไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายแบตดีไดชาร์จดีแอร์ดีนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลวิ่งไกลสบาย ก็กับ Ford ตัวนี้ 179,000 บาท 2006 หรือว่า 2549 นะครับกระโดดไปจด 07 ก็ได้ปีในการกู้ไฟแนนซ์ ปีหน้าก็ยังกู้ได้อยู่นะครับถ้ายังไม่ถูกจำหน่ายแต่ว่าน่าจะจำหน่ายไปในปีนี้เป็นที่เรียบร้อยเพราะรถเก่าๆ ก็มีน้อยหายากเพราะว่ารถเก่าเยอะแต่สภาพที่ยังพร้อม ค่อนข้างเหลือน้อยส่วนใหญ่ก็จะนะครับไม่บำรุงรักษาแล้วนะครับก็คือขายกันออกไป ใช้งานมานานๆ แต่สำหรับ Ford คันนี้ก็ 2006 ถ้าเทียบกับแบรนด์หลัก ไม่ว่าจะเป็น common rail เหมือนกันนะครับ แบรนด์อื่นราคา กู้ไฟแนนซ์ก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะว่าปีในการกู้ไฟแนนซ์บางที่จะรับ 2007 ขึ้นไป 2008 ขึ้นไป 2006 ก็จะ กู้ไม่ได้ แต่ราคาในการจำหน่าย ผมบอกได้เลยว่า บวกขึ้นอีกเกือบแสนนะครับ อย่างน้อยๆก็ 200,000 บวกขึ้นไปแน่นอนนะครับ แบรนด์อื่นหรือแบรนด์หลักในปีนี้รุ่นนี้ออปชั่นเท่านี้นะครับ 200,000 บวก ถ้าจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ต้องจ่ายมากกว่า แต่การดูแลรักษา ก็ใกล้เคียงกันนะครับ แบรนด์หลักอาจจะอะไรถูกกว่า แต่ว่าพออายุมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหน แบรนด์ยี่ห้ออะไร จากประเทศอะไรก็ต้องมีการบำรุงรักษาอยู่แน่นอนนะครับ กับ Ford Ranger ฝากไว้ด้วยนะครับ 2006 179,000 บาท ผ่อนได้ ดาวเยอะหน่อย ผ่อน 4,000 4 ปีครับสวัสดีครับ